สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม ผู้กองก้องในไขคดีดัง เรื่องราวที่คุณจะได้ชมต่อไปนี้ ถูกสร้างขึ้นโดยอ้างอิงจากแฟ้มคดีฆาตกรรมที่เกิดขึ้นจริง เพื่อเป็นอุทาหรณ์และถอดบทเรียนจากโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้น คดีฆาตกรรมที่เราจะเปิดแฟ้มในวันนี้ เป็นโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นในพื้นที่ชายฝั่งทะเลตะวันออก ที่ซึ่งความหรูหราของเมืองท่องเที่ยวอย่างพัทยา ถูกบดบังด้วยความเหี้ยมโหดของอาชญากรรมข้ามชาติ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในเช้าวันที่ สาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ อ่างเก็บน้ำคลองบางไผ่ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ซึ่งเป็นสถานที่ฝึกซ้อมของนักกีฬาเรือพายทีมชาติ และในเช้าวันนั้นเอง พวกเขาก็ได้พบกับวัตถุแปลกปลอมที่ลอยอยู่กลางน้ำ มันคือกระเป๋าเดินทางผ้าสีดำใบใหญ่ ที่ถูกล่ามด้วยโซ่เหล็กและแม่กุญแจอย่างแน่นหนา แต่ที่น่าขนลุกคือ กระเป๋าใบนั้นลอยอยู่เหนือผิวน้ำพร้อมกับส่งกลิ่นเหม็นเน่ารุนแรง เมื่อเจ้าหน้าที่สถานีตำรวจภูธรห้วยใหญ่ และทีมกู้ภัยใช้เครื่องมือตัดกุญแจและนำกระเป๋าขึ้นมาเปิดตรวจสอบ ทุกคนต่างก็ตกตะลึงกับสิ่งที่เห็น ภายในกระเป๋าพบร่างของหญิงสาวชาวเอเชียไม่ทราบสัญชาติ นอนขดตัวอยู่ สภาพเปลือยท่อนบนและถูกฆาตกรรมมาแล้วไม่ต่ำกว่าห้าวัน แต่ความเหี้ยมโหดไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น ฆาตกรได้เตรียมการอำพรางศพมาอย่างรัดกุม ในช่องด้านหน้าของกระเป๋า พบแผ่นดัมเบลเหล็กถ่วงน้ำหนักจำนวน เก้า แผ่น น้ำหนักรวมเกือบ สิบหก กิโลกรัม ยัดอยู่ เพื่อให้กระเป๋าจมน้ำ แต่ด้วยเหตุผลบางอย่าง มันกลับลอยขึ้นมาเป็นพยานให้กับเหยื่อ ทีมกองพิสูจน์หลักฐานเข้าทำงานในที่เกิดเหตุทันที โดยพุ่งเป้าไปที่หลักฐานทางกายภาพที่คนร้ายหลงเหลือไว้ กระเป๋าเดินทาง โซ่ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งแผ่นดัมเบล ถูกเก็บอย่างละเอียดเพื่อหาร่องรอยลายนิ้วมือแฝงของผู้ก่อเหตุ การพบศพพร้อมวิธีการอำพรางที่ซ้ำซ้อนเช่นนี้ ทำให้ตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีและตำรวจภูธรภาคสอง ตั้งข้อสันนิษฐานทันทีว่า นี่อาจไม่ใช่คดีฆาตกรรมธรรมดา แต่เป็นฝีมือของอาชญากรต่อเนื่องที่เคยลงมือก่อเหตุในลักษณะเดียวกันในพื้นที่ชายฝั่งทะเลตะวันออกมาก่อน ปริศนาแรกที่ตำรวจต้องคลี่คลายคือ หญิงสาวผู้เสียชีวิตคือใคร และฆาตกรที่ใช้เหล็กถ่วงน้ำหนักในการอำพรางศพรายนี้เป็นใคร
การค้นพบกระเป๋าเดินทางที่บรรจุศพหญิงสาวนิรนาม พร้อมแผ่นดัมเบลถ่วงน้ำหนักในอ่างเก็บน้ำคลองบางไผ่ ได้จุดชนวนการสืบสวนคดีฆาตกรรมอำพรางที่เต็มไปด้วยปริศนา หลักฐานทางกายภาพชิ้นสำคัญคือ ลายนิ้วมือแฝงบนแผ่นดัมเบล แต่ก่อนที่จะรู้ว่าลายนิ้วมือนั้นเป็นของใครคำถามเร่งด่วนที่สุดที่ทีมสืบสวนต้องตอบให้ได้คือ หญิงสาวผู้เสียชีวิตคือใคร ร่างของผู้เสียชีวิตถูกส่งไปยังสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ เพื่อทำการชันสูตรอย่างละเอียด ผลการตรวจสอบเบื้องต้นยืนยันข้อมูลจากที่เกิดเหตุว่า ผู้ตายเป็นหญิงชาวเอเชีย อายุประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ปี สูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบสอง เซนติเมตร ผิวขาว ผมยาวสีดำ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ การตรวจสอบลายนิ้วมือ เมื่อนำลายนิ้วมือของผู้ตายไปเปรียบเทียบกับฐานข้อมูลทะเบียนราษฎร์ของไทย ผลปรากฏว่าไม่พบข้อมูลที่ตรงกัน นี่คือข้อบ่งชี้สำคัญประการแรกว่า ผู้ตายไม่ใช่คนไทย ขณะเดียวกัน ผลการชันสูตรได้เปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับสภาพร่างกายของผู้ตาย แพทย์นิติเวชระบุสาเหตุการเสียชีวิตเบื้องต้นว่าเกิดจากการขาดอากาศหายใจ แต่ไม่พบร่องรอยการถูกรัดคอ หรือร่องรอยการต่อสู้ที่ชัดเจน อย่างไรก็ตาม พบรอยเขียวช้ำบริเวณลำคอ กลางหน้าอก และสันจมูก ซึ่งอาจเกิดจากการกดทับอย่างรุนแรง แต่หลักฐานที่น่าสนใจที่สุดที่พบในระหว่างการชันสูตรคือ การพบว่าผู้ตายได้ผ่านการทำศัลยกรรมเสริมหน้าอกด้วยถุงซิลิโคน ทีมแพทย์ได้ทำการผ่าตัดนำถุงซิลิโคนออกมาตรวจสอบอย่างระมัดระวัง และนี่คือจุดที่การสืบสวนได้พบกับเบาะแสสำคัญชิ้นต่อไป บนผิวของถุงซิลิโคน ปรากฏหมายเลขซีเรียลสลักอยู่ พร้อมกับอักษรภาษาจีน นี่คือรหัสลับที่อาจไขปริศนาตัวตนของผู้ตายได้
ทีมสืบสวนเริ่มต้นภารกิจแกะรอยทันที พวกเขาบันทึกหมายเลขซีเรียลและลักษณะของอักษรภาษาจีนอย่างละเอียด ก่อนจะส่งข้อมูลนี้ไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลายส่วน หนึ่ง ประสานงานไปยังกองการต่างประเทศ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพื่อขอความร่วมมือจากตำรวจสากล และสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีน ประจำประเทศไทย ให้ช่วยตรวจสอบฐานข้อมูลผู้ผลิต และผู้จัดจำหน่ายซิลิโคนดังกล่าวในประเทศจีน รวมถึงตรวจสอบฐานข้อมูลบุคคลสูญหาย ที่อาจมีรูปพรรณหรือประวัติการทำศัลยกรรมที่ตรงกัน สอง ส่งข้อมูลไปยังสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา และสมาคมศัลยแพทย์ตกแต่งแห่งประเทศไทย เพื่อสอบถามว่าซิลิโคนลักษณะนี้มีการนำเข้ามาจำหน่าย หรือใช้งานในสถานพยาบาลในประเทศไทยหรือไม่ แม้ว่าอักษรภาษาจีนจะบ่งชี้ถึงแหล่งผลิตในต่างประเทศ แต่ก็ต้องตรวจสอบความเป็นไปได้ทุกทาง สาม ขยายผลการตรวจสอบไปยังคลินิกศัลยกรรมความงาม และโรงพยาบาลเอกชน โดยเฉพาะในพื้นที่พัทยา ชลบุรี และกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นแหล่งที่ชาวต่างชาติ โดยเฉพาะชาวจีน นิยมเดินทางมารับบริการศัลยกรรมตกแต่ง ขณะที่รอผลการประสานงานจากหน่วยงานต่างๆ ทั้งในและต่างประเทศ ซึ่งต้องใช้เวลา ทีมสืบสวนก็ได้ข้อสรุปเบื้องต้นที่สำคัญยิ่งขึ้น
การตรวจสอบซิลิโคนเสริมหน้าอก ได้ให้เบาะแสสำคัญเกี่ยวกับสัญชาติของผู้ตาย ซึ่งคาดว่ามีความเชื่อมโยงกับประเทศจีน ขณะที่การประสานงานระหว่างประเทศกำลังดำเนินไป ทีมสืบสวนได้หันกลับมาให้ความสำคัญกับหลักฐานอีกชิ้นที่พบในที่เกิดเหตุ นั่นคือ แผ่นดัมเบล เก้า แผ่น ที่ถูกใช้เป็นน้ำหนักถ่วงกระเป๋า แม้ว่าดัมเบลจะเป็นอุปกรณ์ที่หาซื้อได้ทั่วไป แต่ทีมสืบสวนเชื่อว่าหากสามารถระบุแหล่งที่มาของการซื้อได้ อาจนำไปสู่เบาะแสสำคัญเกี่ยวกับตัวคนร้ายได้ ภารกิจจึงเริ่มต้นขึ้น ด้วยการตรวจสอบรายละเอียดของดัมเบลอย่างถี่ถ้วน กองพิสูจน์หลักฐานทำการบันทึกลักษณะ ยี่ห้อ น้ำหนัก และที่สำคัญคือ สภาพของดัมเบลที่ดูค่อนข้างใหม่ ไม่น่าจะผ่านการใช้งานมานาน จากข้อมูลเหล่านี้ ทีมสืบสวนได้เริ่มกระบวนการแกะรอยแหล่งจำหน่าย พวกเขาประสานงานไปยังร้านค้าอุปกรณ์กีฬารายใหญ่ ห้างสรรพสินค้า และแม้แต่ร้านค้าออนไลน์ เพื่อสอบถามว่ามีการจำหน่ายดัมเบลลักษณะดังกล่าวหรือไม่ โดยจำกัดวงการค้นหาให้แคบลงในพื้นที่พัทยาชลบุรี และจังหวัดใกล้เคียง ซึ่งคาดว่าคนร้ายอาจจะจัดหาอุปกรณ์ แต่ในที่สุดความพยายามก็เป็นผล เมื่อมีห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่แห่งหนึ่งในเขตพัทยาใต้ ยืนยันว่ามีการจำหน่ายดัมเบลยี่ห้อ และรุ่นดังกล่าว ตรงกับที่ตำรวจพบในที่เกิดเหตุ เมื่อได้สถานที่เป้าหมายแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการเข้าตรวจสอบกล้องวงจรปิดของห้างสรรพสินค้าแห่งนั้น ทีมสืบสวนได้ร้องขอฟุตเทจย้อนหลังไปหลายวัน ก่อนวันที่คาดว่าศพจะถูกนำไปทิ้ง พวกเขาต้องใช้เวลาหลายชั่วโมง ในการไล่ดูกล้องทีละตัว โดยเฉพาะกล้องบริเวณแผนกอุปกรณ์กีฬาและจุดชำระเงิน และแล้วท่ามกลางภาพผู้คนเดินจับจ่ายซื้อของนับร้อยนับพัน เจ้าหน้าที่คนหนึ่งก็สังเกตเห็นบุคคลต้องสงสัย เป็นชายชาวเอเชีย สองถึงสาม คนกำลังเลือกซื้อแผ่นดัมเบลจำนวนมาก และนำไปชำระเงินที่เคาน์เตอร์ ชนิดและจำนวนของดัมเบลตรงกับที่พบในกระเป๋าเดินทางทุกประการ แต่สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าคือ กล้องวงจรปิดบริเวณลานจอดรถ สามารถจับภาพรถยนต์ที่กลุ่มชายดังกล่าว ใช้เดินทางมาได้ เป็นรถยนต์ เอส ยู วี สีบรอนซ์ ตอนนี้ตำรวจมีภาพของผู้ต้องสงสัย และรถยนต์ที่ใช้ในการจัดหาอุปกรณ์อำพรางศพแล้ว
การแกะรอยหาที่มาของแผ่นดัมเบล ได้นำทีมสืบสวนไปสู่ภาพจากกล้องวงจรปิดในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในพัทยาใต้ พวกเขาพบกลุ่มชายชาวจีนต้องสงสัยกำลังซื้อดัมเบลชนิดเดียวกับที่ใช้ถ่วงน้ำหนักศพ และที่สำคัญที่สุด พวกเขาสามารถระบุรถยนต์ เอส ยู วี สีบรอนซ์ที่กลุ่มชายดังกล่าวใช้เป็นพาหนะได้สำเร็จ เมื่อมีข้อมูลรถยนต์เป้าหมาย ภารกิจต่อไปคือการแกะรอยรถคันนี้ เพื่อสาวไปถึงตัวตนของผู้ครอบครอง ทีมเทคนิคทำงานอย่างหนักเพื่อปรับปรุงคุณภาพจากภาพกล้องวงจรปิดบริเวณลานจอดรถ และในที่สุดพวกเขาก็สามารถดึงหมายเลขทะเบียนรถที่ชัดเจนออกมาได้ ข้อมูลหมายเลขทะเบียนถูกส่งไปยังกรมการขนส่งทางบก เพื่อตรวจสอบฐานข้อมูลผู้ครอบครองทันที และผลการตรวจสอบก็ได้มอบเบาะแสสำคัญชิ้นต่อไปให้กับทีมสืบสวน รถยนต์ เอส ยู วี สีบรอนซ์คันดังกล่าว ไม่ได้มีบุคคลธรรมดาเป็นเจ้าของ แต่จดทะเบียนในนามของบริษัทรถเช่าแห่งหนึ่งในเมืองพัทยา ทีมสืบสวนไม่รอช้า รีบเดินทางไปยังบริษัทรถเช่าตามที่อยู่ที่ได้มา และเข้าพบเจ้าของกิจการทันที พวกเขาแสดงภาพรถยนต์ต้องสงสัย และหมายเลขทะเบียน พร้อมสอบถามข้อมูลการเช่ารถคันดังกล่าวในช่วงเวลาที่เกิดเหตุ เจ้าของเต็นท์รถเช่าให้ความร่วมมืออย่างดี เขายืนยันว่ารถคันดังกล่าวถูกเช่าไปจริง และได้นำเอกสารสัญญาเช่ารถออกมาให้ตำรวจตรวจสอบ เอกสารระบุว่าผู้เช่าคือชายชาวจีนสองคน ได้ทำสัญญาเช่ารถเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือน โดยรับรถที่สนามบินสุวรรณภูมิ แต่ที่น่าสนใจคือ ตามสัญญารถควรจะถูกนำมาคืนในวันที่ สิบ กันยายน แต่ผู้เช่ากลับนำรถมาคืนก่อนกำหนด คือในวันที่ สามสิบ สิงหาคม เพียง สาม วันก่อนที่จะมีการพบศพในอ่างเก็บน้ำ พนักงานที่รับรถคืนในวันนั้นยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า กลุ่มคนจีนที่นำรถมาคืน อ้างว่าต้องรีบเดินทางกลับประเทศจีนด่วน และสังเกตว่ารถยนต์ถูกทำความสะอาดภายในมาอย่างดีผิดปกติ แต่ก็พบร่องรอยความเสียหายที่ชุดแต่งด้านนอกเล็กน้อย ซึ่งผู้เช่ายอมจ่ายค่าเสียหายแต่โดยดี
หลักฐานสำคัญคือสัญญาเช่ารถ ที่ระบุชื่อและข้อมูลของชายชาวจีนสองคนที่น่าสงสัย และข้อมูลการคืนรถก่อนกำหนด พร้อมอ้างว่าต้องรีบเดินทางกลับประเทศ ยิ่งตอกย้ำข้อสันนิษฐานว่า กลุ่มคนเหล่านี้คือผู้ก่อเหตุ และได้หลบหนีออกนอกประเทศไทยไปแล้ว แต่ถึงแม้ผู้ต้องสงสัยจะหลบหนีไปแล้ว การสืบสวนยังไม่สิ้นสุด ทีมสืบสวนรู้ดีว่า หลักฐานชิ้นสำคัญที่สุดที่จะมัดตัวคนร้ายได้ยังคงรอพวกเขาอยู่ นั่นคือรถยนต์ของกลางคันนั้นเอง ทีมสืบสวนได้ประสานงานกับเจ้าของเต็นท์รถเช่า และนำกำลังเข้าอายัดรถยนต์ เอส ยู วี สีบลอนซ์คันดังกล่าวทันที แม้รถจะถูกส่งคืน และอาจถูกนำไปให้ลูกค้ารายอื่นเช่าต่อแล้วก็ตาม แต่นี่คือวัตถุพยานชิ้นสำคัญที่ไม่อาจมองข้าม รถยนต์ถูกนำไปยังกองพิสูจน์หลักฐานกลาง เพื่อให้ผู้เชี่ยวชาญทำการตรวจสอบอย่างละเอียดที่สุด พวกเขาแบ่งพื้นที่ตรวจสอบภายในรถออกเป็นส่วนๆ ตั้งแต่เบาะนั่ง พรมปูพื้น ช่องเก็บของ คอนโซล ไปจนถึงท้ายรถ ที่อาจใช้ในการขนย้ายกระเป๋าเดินทาง พวกเขาใช้เทคนิคพิเศษในการเก็บหาลายนิ้วมือแฝง แม้ในจุดที่คิดว่าถูกเช็ดล้างไปแล้วก็ตาม มีการใช้เครื่องดูดฝุ่นชนิดพิเศษเพื่อเก็บตัวอย่างเส้นผม เศษผิวหนัง หรือเส้นใยที่อาจหลงเหลืออยู่ เพื่อนำไปตรวจหา ดี เอ็น เอ ของผู้โดยสารและเหยื่อ แต่การตรวจสอบไม่ได้หยุดแค่ภายในรถ ทีมพิสูจน์หลักฐานยังให้ความสำคัญกับภายนอกและใต้ท้องรถ พวกเขาเก็บตัวอย่างดิน โคลน หรือเศษพืชที่อาจติดอยู่ใต้ท้องรถ เพื่อนำไปเปรียบเทียบกับตัวอย่างดินจากบริเวณอ่างเก็บน้ำคลองบางไผ่ ซึ่งจะสามารถยืนยันได้ว่ารถคันนี้เคยเดินทางไปยังจุดทิ้งศพจริงหรือไม่ และการทำงานอย่างละเอียดถี่ถ้วนของทีมพิสูจน์หลักฐานก็ไม่สูญเปล่า แม้ภายในรถจะถูกทำความสะอาดอย่างดี แต่พวกเขาก็สามารถเก็บลายนิ้วมือแฝงจากบางจุดที่คนร้ายอาจมองข้ามไปได้สำเร็จ เช่นบริเวณกระจกมองหลังหรือใต้เบาะที่นั่ง ผลการเปรียบเทียบลายนิ้วมือแฝงที่พบบนแผ่นดัมเบลกับลายนิ้วมือแฝงที่เก็บได้จากภายในรถยนต์ ปรากฏว่ามีลายนิ้วมือที่ตรงกัน นี่คือหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ชิ้นสำคัญที่สุดที่เชื่อมโยงกลุ่มชายชาวจีนผู้เช่ารถ เข้ากับอุปกรณ์ที่ใช้ในการอำพรางศพได้อย่างชัดเจน ปฏิเสธไม่ได้
แต่ปริศนายังไม่จบสิ้น ข้อสงสัยที่ตำรวจภูธรภาคสองตั้งไว้ตั้งแต่แรกคือ ความคล้ายคลึงกันอย่างน่าประหลาด ระหว่างคดีนี้กับคดีฆ่ายัดกระเป๋าเดินทางสีแดง ที่เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอบ้านฉาง จังหวัดระยอง เมื่อช่วงต้นปีเดียวกัน ถึงเวลาที่ต้องนำแฟ้มคดีทั้งสองมาเปรียบเทียบกันอย่างละเอียด ทีมสืบสวนสภ.ห้วยใหญ่ ชลบุรี และสภ.บ้านฉาง ระยอง ได้ประสานงานกัน มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลสำนวนคดี รายงานการชันสูตรพลิกศพ และผลการตรวจพิสูจน์หลักฐานทั้งหมด เพื่อค้นหารูปแบบที่อาจบ่งชี้ว่าเป็นการกระทำของคนร้ายกลุ่มเดียวกัน และสิ่งที่พวกเขาพบก็ยิ่งตอกย้ำข้อสันนิษฐานนั้นให้หนักแน่นยิ่งขึ้น เหยื่อ ทั้งสองคดีเป็นหญิงสาวชาวเอเชีย ซึ่งถูกฆาตกรรม และไม่สามารถระบุตัวตนได้ในทันที วิธีการอำพรางศพ ศพถูกยัดใส่กระเป๋าเดินทางอย่างทารุณ อุปกรณ์ถ่วงน้ำหนัก ทั้งสองคดีมีการใช้แผ่นดัมเบลเป็นวัสดุถ่วงน้ำหนัก เพื่อให้กระเป๋าจมน้ำ ซึ่งเป็นวิธีการที่ไม่ค่อยพบเห็นบ่อยนักในคดีฆาตกรรมทั่วไป สถานที่ทิ้งศพ ทั้งสองจุดอยู่ในแหล่งน้ำซึ่งอยู่ติดกัน บ่งชี้ว่าคนร้ายอาจมีความชำนาญในเส้นทางแถบชายฝั่งทะเลตะวันออก กระเป๋าเดินทาง มีรายงานว่ากระเป๋าที่ใช้ในทั้งสองคดีอาจเป็นยี่ห้อเดียวกัน หรือคล้ายคลึงกัน ความเหมือนกันอย่างน่าประหลาดในวิธีการลงมือและอำพรางศพนี้ทำให้ทีมสืบสวนสรุปได้ว่า นี่ไม่ใช่เหตุบังเอิญ แต่เป็นพฤติการของกลุ่มอาชญากรกลุ่มเดียวกัน ที่มีรูปแบบการก่อเหตุที่ชัดเจน และอาจลงมือมาแล้วหลายครั้ง ข้อสันนิษฐานเรื่องอาชญากรรมข้ามชาติจึงมีน้ำหนักมากขึ้น นี่อาจไม่ใช่แค่คดีฆาตกรรมธรรมดา แต่อาจเชื่อมโยงกับแก๊งผิดกฎหมายชาวต่างชาติ ที่ปฏิบัติการอยู่ในพื้นที่
การตรวจสอบข้อมูลการเดินทางของกลุ่มชายชาวจีน ผู้เช่ารถยนต์ เอส ยู วี สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ยืนยันว่ากลุ่มผู้ต้องสงสัยชาวจีน ได้เดินทางออกจากประเทศไทยไปแล้วจริง ในช่วงเวลาไล่เลี่ยกับการนำรถเช่ามาคืนก่อนกำหนด ทำให้ภารกิจต่อไปคือ การไล่ล่าข้ามประเทศ ทีมสืบสวนได้รวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมด ทั้งผลการตรวจลายนิ้วมือ ภาพจากกล้องวงจรปิด เอกสารการเช่ารถ และรายงานการชันสูตร เพื่อขออนุมัติหมายจับต่อศาลอาญา ในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นเป็นต้น และซ่อนเร้นทำลายศพ เมื่อศาลอนุมัติหมายจับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยกองการต่างประเทศ จึงได้ประสานงานไปยังองค์การตำรวจสากล เพื่อขอออกหมายแดง แจ้งเตือนไปยังประเทศสมาชิกทั่วโลก โดยเฉพาะสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งคาดว่าเป็นประเทศปลายทางที่กลุ่มคนร้ายหลบหนีไป เพื่อติดตามจับกุมบุคคลตามหมายจับ ขณะเดียวกัน การสืบสวนเพื่อระบุตัวตนของหญิงสาวผู้เสียชีวิต ก็ยังคงดำเนินต่อไป แม้จะมีความท้าทายเนื่องจากผู้ตายไม่ใช่คนไทย แต่เบาะแสจากหมายเลขซีเรียลบนซิลิโคนเสริมหน้าอก ที่เป็นภาษาจีน ก็เป็นกุญแจสำคัญที่ตำรวจใช้ในการประสานงานกับทางการจีน เพื่อตรวจสอบฐานข้อมูล และติดตามหาญาติผู้สูญหายต่อไป แม้ว่าในท้ายที่สุด การยืนยันอัตลักษณ์อย่างเป็นทางการอาจต้องใช้เวลาและกระบวนการที่ซับซ้อน ส่วนแรงจูงใจในการก่อเหตุ แม้จะยังไม่มีการรับสารภาพจากผู้ต้องหา แต่จากพฤติการที่โหดเหี้ยม การวางแผนอย่างรัดกุมในการอำพรางศพ และการเชื่อมโยงกับกลุ่มชาวจีน ตำรวจให้น้ำหนักไปที่ความขัดแย้งทางธุรกิจผิดกฎหมาย หรือปัญหาหนี้สิน ที่อาจเกี่ยวข้องกับแก๊งอาชญากรรมข้ามชาติ ที่ใช้พื้นที่พัทยา และชายฝั่งทะเลตะวันออกเป็นฐาน คดีฆ่ายัดกระเป๋าถ่วงน้ำที่อ่างเก็บน้ำคลองบางไผ่ ได้ปิดฉากในชั้นสืบสวนด้วยความสำเร็จในการระบุตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุได้อย่างชัดเจน แม้ว่าการจับกุมตัวคนร้ายที่หลบหนีไปต่างประเทศ จะเป็นกระบวนการที่ต้องอาศัยความร่วมมือระหว่างประเทศต่อไป แต่คดีนี้ก็ได้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของงานสืบสวนเชิงวิทยาศาสตร์ โดยเฉพาะการใช้หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ มันคือบทเรียนที่สะท้อนถึงภัยอาชญากรรมข้ามชาติ ที่แฝงตัวเข้ามาในแหล่งท่องเที่ยว และความสำคัญของการทำงานร่วมกัน ระหว่างหน่วยงานต่างๆ ทั้งในและต่างประเทศ เพื่อนำตัวผู้กระทำผิดมารับโทษตามกฎหมายให้ได้ในที่สุด สำหรับไขคดีดังในวันนี้ ผมผู้กองก้องต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ